โอ้โหอย่างบักเลย
ช่วยด้วย
โอเค
อืมเกมกากไอ้เหี้ยกูโดดขึ้นขึ้นหลังคาเสือกลงข้างล่าง
ไม่น่ามีคนแล้ว อืม
พักก็ที่ผายแมปเหี้ยเนี่ยไม่แก้ฟรีวะ
แล้วใครบอกให้มึงเล่นแบบนี้อ่ะ
กูจะเล่นนะมันมันสนุก
<laughs>
แมปอื่นไม่น่าเบื่อมันติดยาไอ้เหี้ยกูเกลียดหา
มันกวางแน่
ว่าแล้วไอ้เหี้ยมันตึก
เออเด้ยทุบได้ไหมเอาไอ้เชี่ยแล้วกูต้องช่วยใครวะเนี่ยมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงกูหามึงก่อน
เอาดิ ชุบได้มันขึ้นมาได้อะ ข้างบน กูว่าบอดหูควยเย็บแม่งมึงใส่เดี๋ยวแม่งไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่นู่น
ใจเย็น
เอาไอ้เชี่ยเน็ตมึงเน็ตไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวไปชุบให้
เน็ตไปเน็ตไปเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วว่ะเชี่ยเน็ตโอ้จบแล้วเออเน็ตมาแล้วมันขึ้นยังไงวะเอิร์ธ
โอ้ขึ้นอีกตึกหนึ่งโดดมาตึกนี้โอ้เบิ่งปล่อยกูตายซะไอ้เหี้ยไม่ต้องชุบแล้ว
เอากูไม่รู้ไงกูจะไปรู้เหรอเนี่ยกูขึ้นตึกแบบนี้ไม่เป็นไง
ปล่อยกูตายซะไอ้เหี้ยมันชุบหรอก
นั่นก็เป็นแบบนี้อ่ะ สูตรยังไงให้ทันวะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เต็มๆเลยฮะ
อ้าว เหี้ย แล้วทำไมล้มอ่ะ
ชั้นบนศัตรูเขาดักอยู่ตรงบันไดนะครับ ขึ้นไม่ได้
เยี่ยม
ถ้าขึ้นไปโดนเหมือนเมื่อกี้เลย ผมโดนอัดเต็มหน้าเลย
โอ้
เพื่อนเธอออกไปหมดแล้วด้วย
เยี่ยมเลย
จะระเบิดตัวเองเหรอ
อืม ไม่ไม่ไม่ จะระเบิดถึงไหมวะ เอาเอาระวังระวังเอานั่นไงว่าเลี้ย เอาเลยหรือเปล่า มันอยู่บนนั้นใช่ไหม
เออเดี๋ยวเธอซ้อนเราแล้วก็ได้ ขึ้นไหม
โอเค
อย่าอย่าซ้อนกันเยอะนะครับ เดี๋ยวรอเราล้มก่อนแล้วค่อยต่อ
เอาเอาเอา มันไปแล้วป่ะน่ะ
ไปแล้ว อยู่ข้างหน้า
มาแล้วกำแพงนั่นแหละ
บอทอันนี้บอท เดี๋ยวต้องอยู่ใกล้กันแล้วล่ะ ไม่งั้นน่าจะไม่รอด
นี่เล่นไม่เป็นอยู่
ปกติไม่ได้เล่นด่านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มีแต่เบอร์สามพาเบส ก็เล่นไป
เพื่อนในเกมหรือเพื่อนนอกเกม
ในเกม ไปทางไหนนำ เลย
เธอจะยิงบอทไหมล่ะ ยืนอยู่น่ะ ยิงไหม
เอาเลยเอาเลย
ปกติเราไม่ค่อยลงบ้าน เราจะชอบลงบนเขาไง มันเล่นง่ายกว่านะครับ
อืม บักนี่มันพาลงบ้านแล้วมันก็เข้าไปเขาอะ
เรายิงคนนะ ผมมีแผนดีๆอ่ะ
เออกลับมาทางเดิม
ผมว่าเราไปอยู่บนเขาตรงนู้นนะครับ ครับแรง
โอเค เยี่ยม เอาล่ะ อืม อะไร เป็นหนึ่งนะ โอ้เหี้ย โอ้ชิบหาย
ข้างหน้ามี AirDrop นะครับ ไปดูกันไหม
ไปเลยก็ได้
คือผมรู้ว่าเราเล่นได้ ถ้าเราไม่โดนใครมากดดัน
เอาเน็ต เน็ตไป เน็ตไป
แอบไว้นะ
เน็ตไป เน็ตไปเน็ตปิงมาแล้ว นี่ไง
ตรงนี้ครับ
ใครวะ ฉันกลับมาพร้อมของขวัญสำหรับคุณไว้ว่าง
เนินฝั่งนู้นเลย
ตรงนั้น แหน่ ยิงลัดเลย หรือเปล่านี้เนี่ย
ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะ
Marked a location.
คนละตีกัน
เยี่ยมเลย
ผมจะอ้อม
อย่างนี้ก็ให้มันบวกกันก่อน เฮ้ย ไม่อยากอยู่คนเดียว
ยังไง
วาโล
เธออะ เธออยู่นานสุดอยู่แล้ว
หมายถึงเบอร์หนึ่ง
ผมน่าจะล้มมาก่อนนั่นแหละ เพราะผมวิ่งหาคน
อย่าล้ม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 ยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่อ่ะเนี่ยคนเดียวแบบนี้ ก็คือไม่ได้จริงๆ อย่า
หา หาที่แอบไว้ครับ
อย่า อย่าอย่าอย่า
ตรงผมมันมีสองคน ชัดมากเลย อุ้ย สามคน
โอ้ ใจเย็น อืม
เหลืออีก
อยู่คนเดียวมือก็จะสั่นๆ
เหลืออีกสามคนนะครับ ข้างหน้าผม
เฮ้ย airdrop ตกตรงนี้ว่ะ เฮ้ยต้องไปเก็บแล้ว
ผมเจอแล้วข้างล่าง
ไหนดูนี่มีอะไร โน
อยู่บ้านข้างล่างนะครับ คนหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าผม
โอเค เฮ้ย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 ไม่ต้องไม่ต้องรีบล้มนะ ยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่อุ้ยปืนร้อยนัดว่ะ
เอาเลย
แต่มันดี ก็จะยิงไปอย่างนั้นแหละ
ถ้า ถ้ายังไม่ชัวร์ก็ยังไม่ต้องยิงครับ เหลืออีกสองคน รู้ตำแหน่งหมดแล้ว คนแรกคือคนข้างหน้าผมแล้วก็คนในหมู่บ้าน
เยี่ยมเลย
เธอแอบแอบไว้แล้วกัน
แอบยังไงดีล่ะเนาะ
พยายามอยู่ในวงไว้ครับ
อืมโอเค สองกับสองโอ้โห มันอยู่ถ้ำหรือเปล่าไม่ใช่ เอาล่ะ no
โอเคเลยคนเดียว
สุดยอด มารอเฉยๆก็ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ดีมั้ง
เฮ้อ
เธออยู่ในวงใช่ไหมพยายามดูคนที่แบบวิ่งหรือพยายาม
ใช่ ถ้าคนวิ่งนี่ต้องยิงเลยปะหรือว่าต้องรอบอกก่อน
ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจก็ยิงครับ บ้านเนี้ยที่เราเห็นเมื่อกี้นะ
โอเค มันลงถ้ำแล้วปะไม่ใช่
ไม่น่าลงหรอกครับตรงหมู่บ้านนั่นแหละสักที่หนึ่ง เขาจะไม่วิ่งตรงๆไปหรอกเขาจะต้องอ้อม เหมือนที่เราอ้อมไง
อืม
ถ้าเราน็อกก็คือนั่นแหละฝากที่เหลือด้วย
ไม่นะ ที่เหลือนั้นเออถ้าน้องก็ ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ นี่นี่ไม่เก่งอยู่
เราอะเล่นได้
อ๋อ นั่นไงเห็นละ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  อยู่ตรงนี้ตรงนี้ อยู่บนอยู่บนด่านฟ้าด่านฟ้าเลย
จ้ะ อ่ะครับยังไงเราก็อยู่เราก็อยู่ในวง
ด่านฟ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไอ้นั่นแหละ มันหาหาคนอยู่อ่ะ เฮ้ยมันยิงได้นะ
ยิงสิ
แต่ว่าไม่น่าเอาอ่ะ
ยิงไปก่อน
ไม่ได้มันลงไปแล้วมันลงแล้ว มันลงแล้วอ่ะ นี่ไงมันวิ่งเข้าวงมาแล้ว ทางซ้ายจะขึ้น เอ่อ แถวๆตรงนี้ มันน่าจะขึ้นทางนี้อ๋อเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
เจ็บหนักมาก
ไอ้ยา ไอ้ยา
เขาเจ็บหนักแล้วเมื่อกี้โดนอีกนัดเดียวน่าจะชนะเลยแต่ไม่ทัน เธอดักตรงนั้นไว้ได้ดี
วงมาทางนี้สิ วงมาทางนี้สิ มาเร็ววง โอ้โห สวยอยู่ วงไปทางมันด้วยป่ะเนี่ย ว่ามันหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ บังหินบัง
เอาไงดีเนาะ โอเคผมเล่นชัวร์ดีกว่าผมไปรอในวงแล้วกัน
เยี่ยม มันน่าจะเห็นเราแล้ว
อ่าฝั่งนั้นนะเห็นแต่เราแต่ยังไม่เห็นเธอเพราะฉะนั้นนะเธอรอเลย
นี่ไงนี่ไงมันลงมาแล้วละ
ยิงเลยเคาะไป
ตรงนี้
จ้า
อยู่ตรงหินนั่นแหละ หินเลย
รอ
อืม นี่ไงนี่ไงหัวโผล่แล้วนิดนึง
มันไม่เห็นนะ
ยิงยากจริง
แอบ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 
ๆเออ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 เมื่อกี้เหินลุกขึ้นเออ
เลือดเลือดเธอจะหมดแอบแอบแอบเลยแอบเลย อ่าอ่า
วิ่งวิ่งวิ่งไปหาเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์หนึ่งวิ่งขึ้นมาหาหนึ่งแล้ว
จบแล้ว
เออ อุ้ยเชี่ยเอ้ยดีใจเกิน โอ้จบแล้วโดนเสย
เออ ดีนะเธอไม่น็อกเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเธอเล่นได้ เธอแค่ไม่มั่นใจเฉย
อืมไม่ได้ไม่ได้
ๆไปโม้กับเพื่อนได้นะว่าเธอได้ไก่อะโอเคไหม
อืม
<laughs> อย่างน้อยก็ไก่บ๊ายบายครับเจอกัน
ไป